นี่นะคะไม้ที่ฝนนำเข้ามาจากจีนนะคะ ก็มาถึงแล้วค่ะ รอบนี้นะคะก็จะมีแค่เป็นรอบนี้นะคะจะมี2ตัวคือถังทองนะคะ ขนาดไซส์15 เซนค่ะ สวยมากเลยนะคะ รอบนี้ และ baldianum นะคะ baldianum รอบนี้นะคะ ร้านที่ฝนสั่งมาเขา ส่งมาแบบทั้งกระถางเลยนะคะ ไม่ได้เอาดินออกเลย ฉะนั้นรอบนี้มาฝนเจ็บตัวเลยค่ะ ก็ รอบนี้นะคะ มาน้ำหนักก็จะเยอะมากทำให้ค่าขนส่งนะคะสูง แต่ว่า ต้นไม้ของร้านนี้ก็สวยดีค่ะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าร้านปกติที่ฝนสั่งนะคะ เหมือนกับประมาณว่าคนน่าจะสั่งไปเยอะแล้วอ่ะไอ้ต้นสวยๆน่าจะแบบไม่ค่อยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างรอบที่แล้วได้มานะคะ น้องก็จะแบบเป็นแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ยส่งมาทั้งกระถางแบบนี้ แต่ว่าต้นเขาสวยนะคะ ถือว่าต้นเขาสวยเลย อันนี้ก็เป็นคริสนะ ดูแล้วแบบ เหมือนจะเป็นคริสเลยนี่อ่ะ นี่ก็ดูเหมือนจะเป็นคริสนะคะ ลุ้นคริสได้เลยเนี่ย หลายต้นมากค่ะ แล้วก็สภาพถือว่าดีนะคะ อันนี้ฝนให้เขาตีลังมาด้วยนะคะ แต่ว่า ลังเนี่ยแตกตั้งแต่อยู่บนตู้คอนเทนเนอร์นะคะ ฉะนั้นก็เลยไม่มีลังกลับมาให้ฝนด้วยนะคะ ก็จะมีแค่ ละก็จะไม่มีพาเลทไม้มา ก็จะมีแค่ลังแบบนี้นะคะ นี่ ล็อตนี้นะคะ เป็นล็อตที่ฝนสั่งออเดอร์ให้กับลูกค้าเท่านั้นนะคะ ฝนไม่ได้สั่งมาไว้เผื่อได้จำหน่ายเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพก็ค่อนข้างดีค่ะ มีเสียหายอยู่1กระถาง คือกระถางนี้นะคะ น้องเน่านะคะ กระถางนี้เน่า เนื่องจากว่าเขาอยู่ตรงช่วง กลางกลางกล่องนะคะ ซึ่งจะโดนกล่องทับ หรืออาจจะโดนไม้พาเลทนะคะ ที่มันหักมันหลุดนั่นแหละทับนะคะ ก็เลยทำให้น้องเขาเน่านะคะ1กระถาง แต่ว่าไม้ต้นอื่นนะคะ สภาพต้นอื่นคือ สวยค่ะ เป็นสภาพแบบนางฟ้าอยู่นะคะ ใช้ได้ นี่ค่ะ ฝนถูกใจถังทองนะคะ เพราะว่า หนามสวยมาก แล้วไซส์ก็ใหญ่มากนะคะ 15 เซนค่ะ ฝนก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่ารอบนี้ที่ฝนสั่งมามีอะไรบ้าง แต่ว่ารอบนี้นะคะก็คือของหมดแล้ว เพราะว่านี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งนำเข้ามาค่ะ เป็น pre-order มาให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับฝนค่ะในช่องสวนอุ่นดิน สวัสดีค่ะ